จังหวัดศรีสะเกษได้เปิดปฏิบัติการคิกออฟตามนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของรัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินการทั้งด้านการป้องกันการปราบปรามและการบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด ด้านการป้องกันจังหวัดศรีสะเกษดำเนินการพัฒนาระบบแจ้งจับจบสยบยาเสพติดเพื่อเป็นช่องทางการแจ้งเบาะแสและเรื่องร้องเรียนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเพื่อลดความรุนแรงของสถานการณ์ยาเสพติดและจัดทำโครงการป้องกันและรักษาความสงบเรียบร้อยกิจกรรมขับเคลื่อนงานป้องกันและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในพื้นที่วิกฤตตำบลมั่นคงโดยดำเนินการตามรูปแบบเขินโมเดลโดยกำหนดพื้นที่เป้าหมายจากการประเมินสภาพปัญหายาเสพติดที่อยู่ในระดับวิกฤตหรือรุนแรงจำนวนสิบตำบลในพื้นที่สิบอำเภอด้านการปราบปรามจังหวัดศรีสะเกษจะตั้งชุดปฏิบัติการสองสามแปดพิทักษ์นครลำดวนซึ่งเป็นชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจปราบปรามและทำลายเครือข่ายการค้ายาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษโดยบูรณาการการทำงานร่วมกันของหน่วยงานในพื้นที่ประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจทหารปปส.ราชทัณฑ์และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนดำเนินการจับกุมสืบสวนขยายผลทำลายเครือข่ายยาเสพติดตรวจยึดทรัพย์สินผู้กระทำความผิดโดยเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมาสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้เจ็ดรายพร้อมของกลางยาบ้า สี่แสน เม็ดตรวจยึดทรัพย์สินรวมมูลค่าสิบล้านบาทด้านการบำบัดและรักษาฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษมีกระบวนการดำเนินงานตามแนวทางการดูแลบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดโดยบูรณาการค้นหาคัดกรองในศูนย์คัดกรองยาเสพติดทุกรพสตประเมินความก้าวร้าวรุนแรงและการติดสารเสพติดของผู้ป่วยและส่งต่อให้การบำบัดอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานโดยผู้ป่วยกลุ่มสีแดงคือผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตอาละวาดคลุ้มคลั่งจะถูกส่งเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลทุกแห่งผู้ป่วยกลุ่มสีส้มคือผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตระยะอาการกำเริบเสี่ยงต่อความรุนแรงจะส่งไปรักษาในมินิธัญลักษณ์สามแห่งคือมินิธัญลักษณ์โรงพยาบาลศรีรัตนะโรงพยาบาลปรางกู่และโรงพยาบาลโพศรีสุวรรณผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองคือผู้ป่วยมีอาการทางจิตแต่อยู่ในความสงบจะส่งไปบำบัดฟื้นฟูที่สถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดแบบระยะยาวที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าสิบสามจังหวัดศรีสะเกษและกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดศรีสะเกษที่สองและผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวคือผู้ป่วยที่ไม่มีอาการทางจิตจะบำบัดฟื้นฟูโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนในรูปแบบชุมชนล้อมรักในศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมได้แก่ศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดศรีสะเกษสาขาอำเภอเมืองศรีสะเกษซึ่งเป็นแห่งแรกตั้งอยู่ที่หมู่ที่แปดตำบลหนองครกอำเภอเมืองศรีสะเกษซึ่งในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ได้ช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดจำนวน สาม รุ่น มีผู้เข้ารับการฟื้นฟูในพื้นที่อำเภอเมืองศรีสะเกษทั้ง สิบหก ตำบลจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ราย และในห้วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้สมัครเข้ารับการฟื้นฟูสภาพทางสังคมจากพื้นที่ แปด ตำบลของอำเภอเมืองศรีสะเกษจำนวน สิบเอ็ด รายการดำเนินกิจกรรมโครงการช่วยเหลือผู้เสพยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดศรีสะเกษจะมีการขยายผลไปในทุกอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเบื้องต้นจะขยายผลอีกจำนวน หก อำเภอก่อนจะขยายผลให้ครบทุกอำเภอศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมถือเป็นทางเลือกในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนอันเกิดจากยาเสพติดให้เบาบางลงผู้ผ่านการฟื้นฟูสภาพทางสังคมที่เคยทำผิดพลาดได้รับการติดตามดูแลช่วยเหลือเพื่อให้กลับมาเป็นคนดีมีคุณภาพอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไป